ครับ ฟาร์มของพี่บ้านนาบ้านเราครับนี่ครับ อยู่ตัดถนนผ่านเลยนี่อยู่ข้างถนนเลย นะครับ พามาเที่ยว ที่ฟาร์มมีฟาร์มวัวด้วยครับ ฟาร์มวัวนี่ครับ อินทผลัมบ้านนาบ้านเรา อยู่ติดถนนใหญ่เลย
อืมอืมอันนี้น่าจะทำเป็นลาน
อืม เนี่ยกำลังก่อสร้างอยู่ครับท่านผู้ชมครับ
น่าจะทำเป็น
อืมบุรีรัมย์ครับ วันนี้ก็ไปเปิดบูธที่ งาน เนี่ยครับเปิดบูธเนี่ย คนไร่มีสวน
ยินดีต้อนรับสู่อินทผลัมบุรีรัมย์ครับ
คนไร่คนไร่
ครับ
ตัดถนนผ่านสวนตัวเองไม่ได้แล้วเนี่ย สวัสดีครับคุณนาย นี่ครับโอ้รถคันนี้คงนั่งแล้วนิ่มนะ
คนใช้ครับ
ครับอ่า
คนนี้เป็นคนใช้ผมครับ
นี่คุณนายครับ
ผมเป็นคนรับใช้ครับ
นี่ครับฟาร์มบ้านนาอินทผลัม
คนนี้คนใช้ คนนี้เป็นคนรับใช้ครับ
บ้านนาบ้านเรา นอกจากมีโรงงานอยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการแล้วครับ ยังมีสวนอินทผลัมอยู่นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม
อันนี้เป็นสวนที่สองนะครับ
นี่ จุดจุด จุดเช็คอินอันนี้สวนที่สองมีอีกหลายสวน
ครับ
นะครับ
อีกสวนหนึ่งจะอยู่ที่อำเภอกระสังใช้ชื่อว่าฟาร์มบ้านนาบ้านเราแต่ตรงนี้เป็นสวนที่อยู่ใกล้ตัวเมืองอยู่ในเขตอำเภอเมืองเลยใช้ชื่อว่าอินทผลัมบุรีรัมย์
ครับ ครับ อ๋อครับ
ฮะ
อืมนี่ทำนี่ตัดถนนผ่านเองนี่น่าเกลียดมากเลย
อันนี้ก็
พี่จะรู้ได้ไงว่าถนนจะตัดผ่านพี่ถึงมาซื้อ
นะครับ ก็ อืมอ่าคนจะรวยนะรวยไม่ได้อันนี้
ฟาร์มวัวฟาร์ม
พูดไม่ออกเลยครับ
ฟาร์มวัวอยู่ที่
พูดไม่ออกผมพูดได้แค่นี้แหละครับ
ฟาร์มวัวอยู่อีกที่หนึ่งนะ
ฟาร์มวัวอยู่อีกที่หนึ่งครับเดี๋ยวจะไปฮะเดี๋ยวจะไป
นี่ ครับ อืม
อันนี้เป็นช็อตสั้นๆ
โอ้โหนี่อินทผลัม
ครับ ฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามามาเก็บรายละเอียดที่นี่
ครับ นะโอ้โหนู่นครับฟาร์มอินทผลัม เป็นไร่ๆเลยครับเนี่ยมีรถนู่นข้างหลังมีรถ
ฮะ เดี๋ยวต่อไป
อ่า
นะครับจะทำที่พักให้ชินโจอยู่ที่นี่
อ่า
เวลามาแข่งก็มาพักที่นี่เลย
แต่
ฮะ
เดี๋ยวกลางเดือนหน้าแต่ผมก็ต้องมาเฝ้าแถวนี้แหละ
ฮะ จัดไปครับฮะ
จัดไปที่พี่พี่แชร์ location ไว้เราจะมาเฝ้าที่นี่แหละ
ฮะ
อืมโอเค
ส่วนรีสอร์ทคืนนี้ห่างไปอีกประมาณสามกิโล
ครับ รีสอร์ท
ฮะพักได้แค่คืนเดียว
อ๋อเหรอ
อืม
ฮะ ฮะน่าเกลียดมากเลย
โอเคครับ
แต่พักได้แค่คืนเดียวเพราะว่าคนอื่นก็จอง
ครับ
นี่แหละใครบอกว่ามีเงินแล้วจะทำอะไรได้ขอโทษครับห้องเต็มครับ
ครับโอเคครับ เราวันนี้เดี๋ยวเช็คอินกันก่อนดีกว่าครับโอเคครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
ติดตาม